สวัสดีครับพี่ๆ ป๊อบเงินโบราณนะครับ นะพามาชมเงินพดด้วงตาบัวยันนะครับ ไปชมกันเลยครับ นะครับ สภาพสมบูรณ์มากครับ เงินพดด้วงตัวนี้ เม็ดนี้ก็ได้ปิดไปแล้วนะครับ ก็ได้ให้พี่ผู้หญิงคนหนึ่งไป นะครับ สภาพสมบูรณ์เลยครับ เดี๋ยวกำลังจะไปส่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งบาทพดด้วงตาบัวยันนะครับ เต็มบนล่าง สภาพมีผิวน้ำทองนะครับ ดูครับ เป็นผิวด้านหน้า ตัวนี้เป็นขนาดหนึ่งบาทนะครับ นะครับ สภาพสมบูรณ์มาก ราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ สองพัน ขึ้นถึง สามพัน กว่าเนาะ ตามสภาพ สวยๆแบบนี้ก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามพัน เนาะ นะครับ ขาสวยมากครับ เป็นพุทธด้วงอยุธยานะครับ ตัวนี้ขนาดหนึ่งบาท นะครับ เต็มบนล่างเลย นะครับ ตาหน้าก็จะสมบูรณ์มากเลยครับ โอ้โห สภาพสมบูรณ์จริงครับผมเม็ดนี้ แล้วเม็ดนี้นานๆจะมาทีนะครับ สภาพแบบนี้ ค่อนข้างที่จะหายากมากนะครับ ชมดูใกล้ๆเลย สวยจริงๆครับผมเม็ดนี้ มีผิวน้ำทองนะครับ สภาพเต็มบนล่าง เป็นพดด้วงอยุธยานะครับ ขนาดหนึ่งบาท พดด้วงตาบัวยัน เป็นบล็อกแรกๆครับผมของอยุธยา สวยๆแต่ก่อนเล่นกันแพงมากครับ อยู่ประมาณ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน นะครับ ปัจจุบันนี้ราคามันตกแล้วครับ ตามเศรษฐกิจนะครับ โควิดมาก็ราคาตก ตกหมดทุกอย่างเลยครับ นี่ครับ สภาพ เสียดายนะครับ สภาพนี้กับราคานี้ก็จับต้องได้นะครับ เก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดูนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนอยากได้ก็ ผมก็เหลืออีกสอง สองเม็ดสุดท้ายนะ แต่สภาพไม่สู้ตัวนี้นะ บนมันเต็มแต่ว่าตาหน้ามันไม่เต็มดีนะ ตาหน้าตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะเต็มแล้วมีผิวสมบูรณ์เลยนะครับ มีผิวมีเส้นวิ่งสมบูรณ์สวย สำหรับคลิปนี้ใครมีเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่มาให้ชมนะครับ สภาพก็จะสวยมากแบบนี้เลย พี่ท่านไหนที่ปิดไม่ทันก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามีมาให้จับต้องได้ใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวไปส่งของลูกค้าไม่ทัน สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับพี่ บ๊ายบายครับผม